พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในพิธีประกาศรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ในปีนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีนายมนชัยดานุโพบริบูรณ์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นตัวแทนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ารับรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีเด่นประเภทองค์กรรัฐวิสาหกิจณห้อง Asawin Grand Ballroom ชั้น สี่ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพ สำหรับรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเพื่อมอบรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนให้กับองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคธุรกิจ ภาคประชาสังคม รวมถึงศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนที่ดำเนินงานตามภารกิจโดยเคารพในหลักการสิทธิมนุษยชนบูรณาการหลักสิทธิมนุษยชนเข้ากับการทำงานรวมถึงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับองค์กรอื่นๆในการเสริมสร้างสังคมแห่งการเคารพสิทธิมนุษยชนอย่างยั่งยืน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินงานด้วยความตระหนักถึงสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นรูปธรรมส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติตามหลักการด้านสิทธิมนุษยชนในทุกมิติมุ่งเน้นการสร้างโอกาสอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมและการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนตลอดจนส่งเสริมสิทธิมนุษยชนในภาคธุรกิจอย่างต่อเนื่องพร้อมเติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนบนพื้นฐานของความรับผิดชอบต่อสังคม